วันนี้จะพามาทำเครื่องดูดจอมกวนนะครับ โดยเราใช้ลูกโป่ง หลอดดูดน้ำ ดินน้ำมัน เทปกาว กรรไกร ขวดน้ำ และฝาขวดน้ำครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย โดยที่นำฝาขวดน้ำมาเจาะเป็นรูสองรู เมื่อเราเจาะฝาขวดน้ำเสร็จแล้วนะครับ นำหลอดดูดเข้าไปในรูทั้งสอง เมื่อเรานำหลอดทั้งสองนะครับ เข้าไปในรูแล้วนะครับ จากนั้นเรานำลูกโป่งนะครับ มาตัดปลายของลูกโป่งออกเพื่อที่จะง่ายต่อการติดเทป เมื่อเราตัดปลายของลูกโป่งออกแล้วนะครับ นำมายึดเข้ากับหลอดดูดน้ำนะครับ และนำเทปกาวนะครับ มายึดไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลมของลูกโป่งนะครับออกนะครับ เพื่อน เมื่อเรานำเทปกาวติดเข้าระหว่างหลอดแล้วก็ลูกโป่งนะครับ จากนั้นเช็คเทปกาวให้ดีนะครับว่าติดแน่นสนิทดีหรือยัง ทดลองเป่าดูนะครับว่าลูกโป่งมีรอยรั่วหรือไม่ โอเคครับ อันนี้ใช้ได้ จากนั้นนำขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลูกโป่งแล้วก็หลอดที่เราเตรียมไว้ จากนั้นปิดฝาให้แน่น จากนั้นนำดินน้ำมันปิดรอยรั่วที่เราเจาะรูไว้ทั้งสองรูนะครับ ปิดให้แน่นไม่ให้มีรอยรั่วเลยนะครับ เมื่อเราปิดรอยรั่วเสร็จแล้วนะครับ
ละแม่นว่าเด้อคุณ
ตัดหลอดเพื่อเปลี่ยนสัญลักษณ์ ทดลองเป่าดู
คุณพลาต้องถนอมน้ำเปื้องปลาย
แค่นี้เราก็ได้เครื่องดูดจอมกวนแล้วครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับ
คุณพลาต้องถนอมน้ำเปื้องปลายพากันยับยับยายอวยอ่อนอ่อนสลวย